การให้ทานนี้ไม่ใช่มีการทุ่มเทไม่ใช่มีน้อยให้มากหรือมีมากให้มากทีนี้ก็ไม่ถูก เวลาจะให้ทานและบริจาคทานก็ต้องดูเสียก่อนว่าการให้ไปคราวนี้เราจะเดือดร้อนไหม ถ้าต้องให้แล้วเดือดร้อนไม่ควรจะทำเมื่อทรัพย์สินยังไม่มีแต่ให้แต่กำลังใจคิดว่าจะให้มีอยู่ก็ใช้ได้ ถือว่าเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นการตัดโลภะความโลภ ดังนั้นการให้ทานต้องพิจารณาก่อนอย่าให้มากเกินไป ให้แต่คนที่เราไม่เดือดร้อน เมื่อการให้ทานเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภกิเลสตัวต้นคือรากเหง้ากิเลสตัวต้นเราตัดแล้วด้วยการให้ทาน เป็นรากเหง้ากิเลสตัวที่สองคือโทสะให้พยายามรักษาศีล เพราะศีลทุกคนที่จะมีได้ต้องมีคุณธรรมสองอย่างคือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ถ้าขาดเมตตาความรักขาดกรุณาความสงสารศีลทรงตัวไม่ได้ ตอนนี้เมตตาความรักกรุณาความสงสารไม่จะทรงตัวไม่นานก็ไม่เป็นไร ให้มันทรงตัวได้วันหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี้ชั่วโมงอย่างนี้ก็ถือว่าพอ ต่อไปก็เกิดอาการเคยชินก็ทำลายความโทสะไปทีละน้อยน้อยในที่สุดโทสะก็หมดไป หรือยังไม่หมดก็ตามทีมันก็เบา ต่อไปก็ตัดรากเหง้ากิเลสตัวที่สามคือโมหะคือความหลง โมหะคือความหลงแล้วตัดแล้วแต่ตอนต้นเห็นว่าร่างกายจะมีความสกปรกโสโครก ร่างกายเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง ร่างกายเป็นทุกข์เพราะเป็นทุกข์ขังคือมีความทุกข์ ร่างกายเป็นอนัตตาที่ต้องตายเมื่อตัดโมหะแล้ว รวมความรากเหง้าของกิเลสทั้งสามประการเราตัดอันหนึ่งกับตัดโลภะด้วยการให้ทานก็ค่อยตัด ตัดโทสะด้วยการรักษาศีลตัดโมหะคือความหลงด้วยการเจริญภาวนา การค่อยๆตัดแบบนี้เบาๆจะหักโหมนัก